เนี่ยครับเมื่อวานขับ ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านนะครับสะดุดคุยนี้เลย นี่ครับ เนี่ยมันมีร่องรอยการเดินการคุยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะผมเลยดักไว้หนึ่งหลังครับ เผื่อไปลงที่อื่นด้วยเนี่ยมีรอยรอยวิ่งครับ รอยคุยหาอาหาร นี่ครับรอยกัดหญ้าเอ้ยกัดข้าวยับเลยครับ ผมดักไปตรงนู้นครับไป จะหมานไม่หมานครับ ตามรุ่นตามเชียร์ด้วยกันครับ ข้างทางเลยครับติดถนนเนี่ย <laughs> เลยไม่ได้หมายไว้ครับหมายไว้นี่ ไม่หลงไม่ลืมครับแต่คงไม่เหลือ เนี่ยรอยมันคุยใหม่ๆเลย เนี่ยมีรอยเท้าด้วยครับ อยู่ใต้ใต้ไอ้รากไม้เนี่ยครับ โอ้นี่ครับกัดแหลกอะ ครับกัดข้าวแหลกเลย เอา กลับหายครับหายอีกแล้วหายอีกแล้ว หายอย่างงี้มีลุ้นโอ้โหกระโพดแตกเลยครับนี่เชือก ข้าวโพดมีลุ้นเดี๋ยวต้องดูกันครับใช่หนูหรือเปล่า อันตรายครับ อ้าวเรียบร้อยครับหลังแรกหมาอีกแล้วดำปึ๊ด มาแล้วมาแล้ว โอ้โห นี่ครับข้าวโพดกระจุยเลยครับ เหลือแต่เม็ด มาแล้วข้าวโพดทำงานครับ โอ้ยกลางลำ ไม่พลาดครับอย่างนี้ แม่ตัวนวลๆสวยๆเลยครับ ครับ มาแล้วแต้มแรกครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ สามสี่ขีดแต่ก็โอเคแล้วครับ หน้ามันนวลๆเลยครับ กำลังวัยรุ่นครับ อ้วนๆเลยครับ โอเคครับไป มาแล้วมันมันมันแต้มแรกมาแล้วครับตามรุ่นตามเชียร์ไปด้วยครับ ฝากคนละซับคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับไป ครับ หลังจากแต้มแรกมันหมานแล้ว นี่จะหมานไหม มีรูอยู่ครับเนี่ยรูเก่าๆครับข้างคันนาที่เกี่ยวแล้ว โอ้โหไม่เอาครับอันนี้ แหมนี่น่าเสียดายครับ ไม่มีลั่นไม่มีอะไรเลยครับ ทางมันลื่นเลยครับนะ เนี่ยรูมันอยู่เนี่ย ใส่ตัวไม่อยู่แล้วมั้งครับ นะครับ หรือเป็นขุยหากินก็ไม่รู้ครับ หลังนี้ไม่เอาครับ แหม น่าเสียดายครับไป ลุ้นกันต่อครับ มันเป็นคะนานะครับเขาเกี่ยวอันนี้เกี่ยวประมาณสองวันสามวันแล้วครับ ไม่ได้มาดูฝนมันตกหนักครับ ก็เลย มาดูนะครับมันเหลือแปลงเดียวเนี่ยข้างๆหลังเป็นป่ามันครับหมายสวยมาก แต่รูไม่ค่อยมีครับร่องรอยไม่ค่อยมี น้ำมันเจาะๆแจะๆด้วยครับก็เลยไม่รู้จะยังไง โอเคครับไป สายแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนครับ ไม่รู้จะยังไงแล้ว นี่ครับข้างหลังเป็นป่ามันครับ ข้างๆเป็นนาล้างนะครับหมายสวยจัดครับ เนี่ยเหลือนาแปลงเดียวครับแต่ทางไม่ยี่ครับ ร่องรอยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ อันไหนพอมีเปอร์เซ็นต์ครับมันจะใกล้มืดแล้วด้วย พอมีเปอร์เซ็นต์ก็เอาหน่อยครับจัดหน่อย ดักได้แค่สิบหลังครับกับเหล็ก เหยื่อข้าวโพด มาครับหลังนี้ หลังนี้ใจหมานไหมลั่นไหมครับ โบบาไหมโบบาไหม อือหือไม่โบครับ นี่ครับ ไม่โบไม่บะเลยครับนิ่งเนี่ยมันมีรอยครับรอยเก่าๆเนี่ยรอยเท้าเก่าๆนะครับ ซ้ายขวานะครับมีรอยเท้าหนูแน่ครับ ไม่มาครับ ยาวไปเลยนู่นครับ เละๆเลยครับเนี่ย โอ้โหน่าเสียดายครับวันนี้ หมายสวยครับ โอเคครับไป ไปลุ้นนาเก่าต่อครับฝั่งนู้นแล้ว เดี๋ยวค่อยข้ามไปฝั่งนู้นอีกสี่หลังครับ ตามลุ้นตามเชียร์ฝากติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยครับ นะครับ <laughs> นู้นครับเดินมาแต่ติดถนนนู่น โอ้เดินมาเป็นสิบไร่แล้วครับ กว่าจะถึง ครับตรงนี้หลังเดียว ไม่ได้นี่หาเลยครับมีร่องรอยอยู่ครับเนี่ย นี่ร่องรอยครับ ร่องรอยการเดินข้างคะนาครับรอยกัดข้าวครับ ได้ไหม โบบาไหม นี่ครับรู อะชึบโอ้โห เฮ้ย ปวดร้าว ไม่เอาครับ เป็นหนูน้อยเรื่องไงหรือไม่มาทางนี้ หรือย้ายแล้วก็ไม่รู้ครับ เนี่ยมันมีรอยเดินอยู่ครับรอยเก่าๆฝนมันตกเลยครับ อืมนี่ครับ รอยเป็นร่องเลยปื๊ดมาโน่นครับ เอ้ยสงสัยไม่อยู่แล้วครับ โอเคครับไป นี่นี่ เนี่ยเปลวมันออกเนี่ยครับ น่ากลัวไม่อยู่แล้วล่ะครับ ครับตรงนี้ดักไว้สองหลังครับตรงนี้หลังนึง ฝั่งนู้นอีกหลังนึงครับกันพลาด เนี่ยครับมันมีรอยขุย มีอยู่สี่ห้ารูแล้วครับ ผมว่าน่าจะมีตัวนะ แต่ไม่รู้จะโดนหรือเปล่าครับ อ้าวนี่ นอนเลยนอนมอบเลยอย่างนี้ รู้เรื่องครับ เนี่ยมันมีหลายรูมากครับนี่ออกมาอย่างนี้ก็มีครับนี่ ฝั่งนี้ก็มีครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเค ฝั่งนี้ได้แล้วครับเดี๋ยวไปลุ้นฝั่งนู้นต่อ มาแล้วมาแล้วครับหนูกลัวตัวสวยๆครับ การคอยอย่างนี้ไม่มีพลาดครับ ดูเรื่องข้าวโพดทำงาน ไปดูอีกฝั่งครับ ไม่ได้ไม่ได้จะโดนไม่โดน ทางให้รื่นเลยครับ เนี่ยรอยมันคุยนะครับ ผมก็เลยว่ามันยังมีตัวอยู่ครับ รอยคุยขี้ดินครับ เนี่ยทางลื่นเลยครับ อะชึบ ไม่เอาครับ สงสัยมีตัวเดียวนะ รู้รู้หลายรูครับไม่น่ามีตัวเดียวนะพูดถึง นี่ครับเลี่ยมๆเลย เนี่ยขึ้นมาเนี่ยครับ โอ้โหสงสัยมีตัวเดียวครับ แหม่สองหลังหนึ่งตัวก็ยังดีครับ แหม หกหลังแล้วครับ ไปเดี๋ยวลุ้นข้ามไปนู่นฝั่งนู้นครับ อีกสี่หลัง จะได้ตัวเพิ่มไหมอย่างน้อยก็ไม่เหี่ยวแล้วครับวันนี้ มันมันมันครับ ไปครับ ครับข้ามมาอีกฝั่งแล้วตอนแรกอยู่ฝั่งนู้นครับติดถนน ข้ามมาคนละฟากให้ กระต๊อบนาเขาครับ เนี่ยครับมันเป็นข้าวมีน้ำจ่อๆแจะๆครับเลยทุกทีมันจะเนี่ยครับไอแถวคะนาที่มีต้นข่อยนะครับจะมีหนูครับ มันไปยากครับ รอให้เขาเกี่ยวข้าวก่อน เกรงใจเขาครับมาเขามีคะนาไอ้มีกระต๊อบกลางนาไม่รู้ว่ามีของอะไรมั่งเราก็ไม่อยากเข้าไปใกล้ครับ มาครับหลังนี้ โอ้โหเห็นแต่ไกลนะครับ ไม่เอาครับ อืม น่าโดนมาครับมีรอยเท้าหนูใหญ่ผ่านด้วยครับ แต่ไม่เอาครับ แม่ หลังหลังนี้ ไม่โดน นู่นครับรอยกัดข้าวเก่าๆมีรอยเท้าใหญ่ๆอยู่ผ่านอยู่ครับ ไม่มาครับ ไปครับอีกสามรังจะได้ตัวเพิ่มไหม มันมีรอยรอยกัดข้าวรอยเหยียบข้าวด้วยครับนะ เนี่ยรอยเท้าเก่าๆครับ ไม่รู้มีตัวตัวยังอยู่ไหมฮะ โอ้โห อันนี้ก็ไม่โดนครับ นี่ครับ เนี่ยปลายไม้ผมมีแต่รอยเท้าหนูใหญ่ครับนี่ นี่ครับ เต็มเลยครับนี่รอยเท้าหนูใหญ่ หรือมันโล่งไปก็ไม่รู้นะครับ นึกว่าจะโดนครับ แม่กะหวังหนูใหญ่เลยครับ โอเคครับไม่โดนไม่เป็นไร เหลือสองรังสุดท้ายครับ นะครับรอยเดินหมาดอหมาจรครับเดินให้เละเลยครับแต่มันมีร่องรอยการกัดของหนูอยู่ครับ เสียงดักไว้ครับ มีรอยเก่าๆก็รอยเสียงไว้ โดนไหม อะชึบ อือหือ ไม่โดนครับท่านผู้ชม นี่ครับรอยกัด ข้าวเก่าๆกองเต็มเลยครับ นู่นครับ รอยเดินครับเป็นร่องเลยครับแต่หมามันกวนครับ แม่นึกว่าจะหลงมาครับไม่หลงครับ โอเคครับอันนี้ไม่โดนไปรุ่นหลังสุดท้ายกันครับ นะครับสุดท้ายของวันนี้ละ จะได้ไม่ได้ครับนี่มันมีรอยกัดตลอดแถวแนวเลยครับนี่ รอยกัดข้าวครับไม่รู้หนูเล็กหนูใหญ่เอาหมดครับ ขอให้ได้ขอให้โดน แต่ว่าหมากวนเยอะครับหมาจรไม่รู้มาจากไหน หลังสุดท้ายหลังสุดท้ายจะได้แต้มไหม อุ้ย อุ้ย หลังสุดท้าย รู้เรื่อง นี่ครับ อุ้ยเล่นพี่บิ๊ก โอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ครับ โอ้ย มาแล้วหลังสุดท้ายรู้เรื่องครับ ขาวแบนขาวลาบเลยครับ เป็นไอ้แต่เลย อือหือกลางตัวด้วยไม่เหลือ เอาข้าวโพดหาย อ๋อนี่อยู่นี่เห็นแล้ว โอ้ไซส์นี้ ที่ต้องการครับ แจ๋ว เอาพายย้อนแสงครับ อือหือสวยครับสี่ห้าขีดตรงนี้ตัวนี้ โอเค เท้าใหญ่ๆเลยครับ ทางไม่ชัดนะครับมันเป็นดินแน่นๆนะเดิน ทางแทบไม่ชัดเลยโอ้แต่ดีครับยังได้ตัวสี่หลังตรงนี้ได้หนึ่งตัวก็โอเคแล้วครับ แก้ว โอเคครับผลงานเช้านี้ ถือว่าไม่แห้วครับ ไม่หมานเท่าไหร่แต่ไซส์สวยก็โอเคแล้วครับกับเหล็กสิบหลังครับเหยื่อข้าวโพด นี่ครับได้ตัวสวยมาสองตัวนี่หนูครัวตัวสวยครับอันนี้จะเป็น หนูพุกใหญ่รุ่นๆเลยครับ แก้วครับนี่หางใหญ่ๆเลยครับ สิบหลังสามตัวถือว่าโอเคครับไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ พอได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ขอบคุณจริงๆครับใครออกขอให้มันมันครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ